สนับสนุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
กลับมาติดตามสนามเป้าเม้าท์ข่าวนะคะในช่วงนี้กลับเรื่อง
กิน
<laughs> เรื่องแปลก
เรื่องแปลก
อ๋ออ๋อกำลังแบบ
ตืด
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินเป็นเรื่องกินที่แปลกๆเพราะว่าต้องกินให้เร็วมากๆเลยนะคะสำหรับสาวเกาหลีที่มาแข่งกินในเมืองไทยไม่รู้บังเอิญหรือตั้งใจคือที่เชียงใหม่เนี่ยเขามีการจัดกิจกรรมขึ้นมานะคะเรียกว่าเป็นกิจกรรมเนื้อนมไข่แหมชื่องานนี้เป้น่าจะ
ค่ะ ค่ะ
happy เป็นการแข่งกินเนื้อนมไข่ไม่ต้องคิดลึกไปเพราะว่าเขาแข่งกินไก่ย่างไข่ไก่
เนื้อไก่อืม
แล้วก็นมแหมนะคะโดยมีชายผู้เข้าแข่งขันถึงแปดคนมีผู้หญิงสองคนหนึ่งในสองเป็นชาวเกาหลีที่ชื่อว่าฮันยองอุกแต่ว่าปรากฏว่าเขามีกติกากันอยู่ว่าผู้ที่สามารถกินทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะก็คือไก่ย่างหนึ่งตัวไข่ห้าฟองนมอีกหนึ่งขวดนะคะในเวลาสิบนาทีได้มากที่สุดก็จะได้รับรางวัลกลับไปปรากฏว่าพอหมดเวลานี่นี่มีการแอบมอง
ครับ ดูมองดิ
ดูสายตาคนข้างๆตายแน่ละว่ะ
คงมองว่าแบบกินเข้าไปได้ยังไง
เออ
เราไม่มีทางสู้สาวเกาหลีจากกรุงโซลได้เลย
ดูมองเหลือบตลอดเหลือบตลอด
กิน กินไปเหลือไปดูดิแบบดู
กินไปหรือดู
ดู
คือโอ้โหหน้าตาผะอืดผะอมในขณะที่สาวเกาหลีไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย
กินเหมือนเป็นปกติเลยนะคะ
ชิลมากพอหมดเวลาเนี่ยกรรมการแทบไม่ต้องตรวจเลยว่าใครเป็นผู้ชนะ
อืม
ยอมแพ้
ข้างๆยอมแพ้อะคือถ้าทางกินไข่ฟองที่สามไปเริ่มจุกอกแล้วอ่ะคือบาย ไม่ไหวแล้ว
โอ้จะอ้วกแล้วมั้งเนี่ยคนนั้นอ่ะ
ในขณะที่คนข้างๆสาวเกาหลีกำลังจะอ้วกสาวเกาหลีก็ยังเคี้ยวต่อไปจนกระทั่งหมดเวลาเธอกินเกลี้ยงค่ะ
อุ้ยแต่เขาแบบ ชิลมาก
เธอก็เลยกลายเป็นผู้ชนะของรางวัลเป็นอะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
ได้ไข่กลับไปกินกลับบ้านอีกสองแพ็ค
เย
กลับไปกินที่บ้านเนี่ยค่ะสองแพ็คนะคะ
้
แล้วกลัวจะแตกระหว่างทางให้กระเป๋ากันไข่แตกไปด้วย
อ๋อนี่ไงเขาคู่กัน อื
โอ
นะคะเงินรางวัล
ม
หนึ่งพัน
้
บาทเขาบอก
อืม
ครับ
ว่าการแข่งกินเนี่ยมีเทคนิคนะก็คือว่าเทคนิคอยู่ตรงที่ว่าต้องทำให้กระเพาะเนี่ยขยายได้มากที่สุด
ต้องฝึก ต้องฝึก
ในเวลาอันรวดเร็วถ้าทางอยู่ที่บ้านเนี่ย
อืม
อืม
คงจะต้องฝึกกินกันน่าดูนะก็เลยมาสามารถคว้าชัยชนะ
อื ม
ครับ
ไปได้
อ่าชอบชอบข่าวนี้
อืม อ่า อีกหนึ่งข่าวก็น่าจะชอบนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นคนชอบทานช็อกโกแลต
ครับ
คือปัจจุบันนี้เนี่ยช็อกโกแลตนะคะก็จะเป็นของหวาน
อืม
อืม
ที่หลายๆคนรักมาก แต่ล่าสุดค่ะรู้ไหมคะว่าเขามีการเอาช็อกโกแลตไปทำเป็นรูปภาพ ไปทำเป็นภาพวาด
อืม
และสวยงามมากๆด้วยค่ะ
แล้วกินได้ไหมอ่ะ
กินได้สิ เก็บไว้ได้เก็บไว้ทานได้ถึงหนึ่งปีเลยทีเดียวนะคะ
อืม
โอ้โห
ซึ่ง เรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นที่ประเทศรัสเซียนะคะ ซึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใช้ช็อกโกแลตวาดรูปเนี่ยนิยมมานานแล้วในฝั่งยุโรปตะวันตกค่ะ แล้วก็เข้ามาในรัสเซียเนี่ยสิบกว่าปีก่อนเขาจะใช้ช็อกโกแลตขาวนะคะไปผสมกับแอลกอฮอล์ แอปเปิลส้มเชอรี่แล้วก็สีผสมอาหารอื่นๆจากนั้นเขาจะใช้เกรียงอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะแล้วก็นิ้วมือของเราเนี่ยแหละบรรจงวาดลงไปบนผืนช็อกโกแลตสีขาวอย่างรวดเร็วก่อนที่ช็อกโกแลตจะแข็งตัวแล้วก็ต้องทำในห้องที่มีอุณหภูมิที่เย็นประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะการใช้ช็อกโกแลตวาดรูปแบบนี้เนี่ยนะคะเป็นที่นิยมมากลูกค้าส่วนใหญ่แล้วในระยะแรกๆเนี่ยจะเป็นกลุ่มชนชั้นสูงไม่ว่าจะเป็น
อืม
เชื้อพระวงศ์นักการเมืองเศรษฐีหรือว่านักกีฬาชื่อดังแล้วก็อย่างในปีที่เจ้าชายวิลเลียมค่ะกับเจ้าหญิงเคทมิดเดิลตันนะคะอภิเษกสมรสกันก็มีแขกท่านหนึ่งไม่เปิดเผยนามก็สั่งช็อกโกแลตรูปวาดแบบนี้แหละเป็นรูปของทั้งสองพระองค์แล้วก็ถวายเป็นของกำนัลในพระราชพิธีอ้ภิเษกสมรสด้วยนะคะแน่นอนค่ะเป็นอะไรที่
ครับ โอ
บ้านเราก็ใช้คำว่าไฮโซเนาะไฮโซก็ชอบกันอย่างนี้ราคาก็ไฮโซด้วยค่ะเพราะว่ารูปภาพหนึ่งชิ้นเนี่ยนะคะราคาอยู่ที่ประมาณ
ครับ
หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง สามหมื่นห้าพันสองร้อย บาท
อย่ากินเลยกินไม่ลงแล้วล่ะ
เขาให้เก็บไว้เขาให้เก็บไว้คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเก็บไว้เนี่ยก็ถ้าทานนะหนึ่งปีค่ะได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทานจะเก็บไว้เพื่อชื่นชมเนี่ยนะคะอยู่ได้เป็นสิบปีเลยอืม
มดไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นค่ะเขาก็มีกล่องมีกรอบอะไรของเขาให้
อ๋
อ๋อ
เรียบร้อยนะคะ
อ
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะตอนนี้เนี่ยการทำช็อกโกแลตวาดภาพวาดแบบนี้ได้รับความนิยมมากสวนทางกับเศรษฐกิจคือเศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยเราก็พอจะได้ข่าวกันบ้างนะว่า
อืม
อืม
แบบไม่ค่อยดีอยู่ในช่วงขาลงแต่ทำไมคนถึงนิยมซื้ออันเนื่องมาจากว่าเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าใครที่ได้วาดภาพของตัวเองเป็นรูปช็อกโกแลตแล้วเนี่ยนะคะชีวิตของคนคนนั้นก็จะหอมจะหวานจะดีเหมือนช็อกโกแลตอืม
อือหือ
อย่างนี้นี่เองลองสักรูปไหมคะ หมื่นหกพัน ค่ะ
อืม
ขั้นต้น
ใครจะวาดให้ดี
เดี๋ยวสั่งให้ไปทางรัสเซีย
โอ้โห อ่ะเรื่องแปลกอีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องของการฝังเข็มฝังเข็มคนนี่ก็ถือว่าไม่แปลกนะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าอันนี้แปลกจริงๆเพราะว่าเป็นการฝังเข็มสุนัขกับแมว
อืม
รักษาโรคเหมือนกัน
เออฝังมันจะมาเดี๋ยวติดตามชมฮะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การฝังเข็มเนี่ยนะว่าเป็นแพทย์ทางเลือกอย่างหนึ่งที่หลายคนนะนิยมนำมาใช้ในการบำบัดรักษาโรคใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้มีแค่การฝังเข็มในคนเท่านั้น แต่ยังมีการฝังเข็มในสัตว์เลี้ยงอย่างในน้องหมาน้องแมวด้วย ตามมาดูเลยดีกว่าค่ะ การฝังเข็มเป็นเรื่องที่ฮิตติดลมบนไปแล้ว ไม่ใช่แค่กับคนเท่านั้น แม้แต่ในสัตว์เลี้ยงก็ยังได้รับความนิยมไม่แพ้กัน โดยเฉพาะในน้องหมาน้องเหมียวที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาท ไขสันหลังและเส้นประสาทส่วนปลาย จนทำให้เกิดอาการต่างๆ เช่นขาอ่อนแรง หรือขับถ่ายเองไม่ได้ รวมไปถึงปัญหาปลายประสาทได้รับการกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุ การรักษาด้วยวิธีนี้จะช่วยฟื้นฟูการทำงานของปลายประสาททำให้โอกาสการฟื้นตัวเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการรักษาด้วยวิธีการฝังเข็ม ได้รับการรับรองจากสัตวแพทย์ สมาคมแห่งอเมริกา ให้เป็นหนึ่งในทางเลือกหนึ่งในการรักษาสัตว์เลี้ยง
จริงๆตามแพทย์แผนจีนเนี่ยเขาเชื่อว่า ร่างกายทั้งคนเราแล้วก็ทั้งสัตว์นะคะมันมีพลังทีนี้เนี่ยเวลาที่มันมีความผิดปกติไปก็คือ อาจจะมีความไม่สมดุลเกิดขึ้นนะคะจากธาตุต่างๆในร่างกายนะคะก็เลยทำให้ เวลาที่เราใช้เข็มเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นการปรับสมดุลของธาตุต่างๆในร่างกาย
ตามปกติแล้วการรักษาด้วยการฝังเข็มนั้นก็คือการกระตุ้นจากภายนอกที่ทำให้ร่างกายเกิดการรักษาตัวด้วยการใช้เข็มฝังไปยังจุดหรือเส้นต่างๆบนร่างกายเพื่อปรับการไหลเวียนของลมปราณให้ดีขึ้นรวมถึงสร้างความสมดุลของหยินและหยางเป็นการกระตุ้นกลไกและภูมิคุ้มกันในร่างกายโดยอาศัยสารสื่อประสาทที่สมองหลั่งออกมาเพื่อการรักษาตัวเอง
จุดที่ฝังไปแต่ละจุดเนี่ยเวลาที่ locate เวลาที่หาตำแหน่งก็คือจะใช้ลักษณะของกล้ามเนื้อลักษณะของกระดูกนะคะเพื่อ locate ตำแหน่งลงไปนะคะแล้วก็เอาเข็มปักลงไป
ไม่เพียงแต่น้องหมาเท่านั้นที่สามารถฝังเข็มได้แม้แต่ในน้องเหมียวเขาก็ทำกันค่ะซึ่งหลายคนก็อาจจะมีคำถามนะคะว่าการฝังเข็มในสัตว์เลี้ยงจะทำให้เกิดความเจ็บปวดกับสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าต้องขอบอกเลยค่ะว่าถ้าฝังเข็มโดยสัตวแพทย์ด้านการฝังเข็มโดยตรงแล้วไม่ทำให้เกิดความเจ็บปวดแน่นอนค่ะเพลอๆสัตว์เลี้ยงของคุณยังจะรู้สึกผ่อนคลายสบายตัวเหมือนอย่างน้องเหมียวตัวนี้ล่ะค่ะ วิวัฒนาการสมัยใหม่ในยุคปัจจุบันได้เปลี่ยนไปมีการฝังเข็มรักษาสัตว์เลี้ยงเกิดขึ้นแล้วจากนี้ไปคงจะหายห่วงกันแล้วใช่ไหมคะถ้าหากว่าน้องหมาหรือน้องเหมียวเกิดมีอาการป่วยขึ้นมาแล้วรักษาไม่หายก็ลองเปลี่ยนมาใช้วิธีการฝังเข็มกันดูนับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว
เอ๊ะเจ้าตัวนี้นี่ฝังลดความอ้วนป่ะเนี่ย
เอ๊ะตอนฝังเขาหมากับแมวมันสลบอยู่
น้องแมวไม่สลบ
น้องแมวไม่แต่น้องหมาเออ
แต่น้องหมาไม่แน่เพราะนิ่ง
นอนนิ่งเลย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคงต้องลุกขึ้นมากระดุกกระดิกเข็มแทงเข้าไปหาไม่เจอทำยังไง
อืม
ก็เมื่อกี้คุณวลิดาเขาบอกว่ามันสบายไงคือฝังลงไปถ้าโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเขา
อืม
อืม
สบาย
อาจจะชิล
เออ
ไม่เหมือนกับคนเนอะเคยไปฝังแล้วแบบพอปล่อยไฟทีแบบกระตุกกระตุกอย่างเงี้ยแต่น้องหมาน้องแมวเขาไม่เป็นนะ
อืมอาจจะหลับอยู่ก็ตกไม่ไหว
อืม หลับอยู่ สบายโอเคพักกันดีกว่ารู้สึกจะสบายนะช่วงนี้
เออ ช่วงหน้านะฮะเรื่องเล่านะฮะมีหลายเรื่องเลยเดี๋ยวมีงาน โอท็อป Mid Year ว่าในนั้นมีอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างนะฮะติดตามช่วงหน้าครับ
เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณของบุรพกษัตริย์ไทยให้เป็นที่ประจักษ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้กระทรวงกลาโหมโดยกองทัพบก จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบูรพกษัตริย์เจ็ดพระองค์ที่ถือเป็นองค์แทนพระมหากษัตริย์แต่ละสมัยและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อว่าอุทยานราชภักดิ์อันมีความหมายว่าอุทยานที่สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ บนพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยสามารถบริจาคได้ที่ธนาคารทหารไทย สาขาบกทบ บัญชีกระแสรายวัน ชื่อบัญชีกองทุนสวัสดิการกองทัพบก เลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ทั้งนี้ใบเสร็จรับเงินบริจาคสามารถลดหย่อนภาษีได้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สี่ ในเวลาราชการ ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานราชภัฏสถานที่จารึกประวัติศาสตร์สำคัญของชาติไทย